แน่แน่จะยิงกูไอ้โดนเนี่ยเอ้ากูยิงมึงไม่พังอ่ะเนี่ยกระสุนเอเลี่ยนแม่งเบาเนาะ <laughs> มันยิงไม่ได้อ่ะคุณมันเบา
Mark three.
โดนดูดหมดเลยตรงนั้นน่ะทุกตัวเจ็ดสิบแปดหมด
หายวะ
ยกเว้นตัวไหนไม่รู้สองตัวที่ไม่ลง
อยู่นี่อยู่ริมผมอยู่ริมนี้ริมนี้ ออกไปข้างนอกนะข้างนอก
Thirty seconds left.
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดโอ้
One enemy.
Cypher ติดกล้อง A เหรอเมื่อกี้ระวังนะ Phoenix Phoenix กลับมาหน่อย เนี่ย ฝ่าบาทกูมันอยู่คนเดียว
ได้ยินเสียงมิด
เก้าอี้นอนสักแป๊บได้ไหม
โดยปริศนา
เพราะว่าทุกคน เล่นกันไปเลยนะครับ
ไม่พูดอะไรออกมา
แล้วนมเหรอ สวยแล้วพี่มีตัวปะ
ไม่
ไม่มีน่าจะอยู่โน่นหมด
ตัวเดียว
อุ้ยยิงตูดใครอะ
โอ้ปีจีสุดมาเอาอีกรอบนึงมา มาเนี่ยมาเลย
นี่ครับโทษ
One enemy remaining.
เออ
อ่ามา
เงียบแปลกๆว่ะเฮ้ย
เอมีนะ
เออได้ไงวะกู โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งตบแบบ ลืมๆอ่ะสามตัวแม่งล็อก ไอ้เหี้ยไม่หนีมาก พวกมึงเนี่ยนะแค้นอะไรกูมาจากกลางก่อน
โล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 
สองตัวอยู่นู่น ผมจุบคุณนะ เฮ้ย
เอ้า
คุณหุ่นผมไม่ได้ล็อกให้นะ
Five minutes later.
เอ็งเดินหาเราไหมอ่ะ
เสียงมาบีแล้ว
บีมาบี
พี่ระวัง ทางลิงก์
เดินมาเลยพี่
เจอพี่เจอ ตัวแรกหักไป ตัวสองไม่โดน
One enemy remaining.
สวย ไอตีนพี่
Ten seconds left.
ยื้อยื้อยื้อไม่ให้มันฟัง ยื้อไหมเออมาเอาเยี่ยมไหมไป ลงไปเลยก็ได้พี่ผมเอาวางยาวแล้วอีเนี้ย
ไม่ทันไม่ทันแล้วไม่
เออ มีเงียบ สวยมาจะบีไปช่วยแล้วผมไม่บี
My old friend.
Shutting them down.
โอ้
ผมกำลังกระดึ๊บไป สวยเอาอีกครับ
Spike down B.
ซ้าย
One enemy remaining.
เอ็ดโอ้ยเอ็ดเอ็ด
เร็วเร็วจริงๆแล้วเลย
เร็ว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 เข้าไป
เอ้ยเจ็ดแปด
พี่กูกูฆ่าเอง
เอ็ด
Thirty seconds left.
เอา
ไม่เอ้ยเอ็ดง่ายๆทำไม่ได้ไอ้สัตว์
พี่กู
มันหล่ออยู่แล้วไม่เคยหล่อสักรอบเลยเราจะชื่อ